วางเรียบร้อย นี่โอ้โหมาอย่างเร็ว โอ้โหผู้ชมมันมาอย่างเร็วเลยผู้ชมครับผมดูดิ แม่งมาโคตรเร็วอะครับ อือหือมันมันเหมือนจะท่วมเมือง
Forget that though. You got life, you're alive in this life. You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. Whatever do, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. Oh, all these thoughts keep me up at night.
ซาซี่สักแคนนะครับผมก็วันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่าหรือ mod ที่มีชื่อว่า Aquatoric Buckets นะครับผมชื่อชื่อเรียกยังไงก็ไม่รู้เฮียชื่อเรียกโคตรยากเลยนะครับข้อขออภัยที่ผมหายหัวไปตั้งนานเว้ยกว่าจะกลับมาได้จะประมาณหนึ่งเดือนไม่ดิหนึ่งสัปดาห์กว่าเออคือเนื่องจากคิดคอนเทนต์ไม่ออกขี้เกียจโหลดคลิปบ้างโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะตอบคิวนี้เว้ยโอเคเตรียมเมนไว้ยังเมนไปแล้วใช่ไหมรอดูคลิปหน้าไว้งั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปกันเลย ก็ได้ก็หามานั่งนานครับกว่าจะได้ กว่ากูจะเจอ เอ้าใครมันมาประกาศเชียอะไรตรงนั้นวะ อะไรเครื่องซักผ้ารถยนต์บ้านมึงอะโอเคนะก็มาดูมาเลย Aquatoric Bucket ชื่อเรียกโคตรยากเลยไงก็ไม่รู้นะโอเค ซึ่งมันก็จะอยู่ในช่องของดาเว้ยคือเราใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยวเรามาเอากันเลย เอากันบ้านไว้นะ <laughs> เอากัน เออ เออเอาให้หมด มี มีอะไรก็ต้องหยิบมาให้หมดด้วย คือ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันคืออะไร อันแรก อันแรก อันแรกน่าจะเป็น อะไร ทรายเหรอ มันคือ เอ่อ น่าจะอะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ อันตัวต่อไปกันเลยนะ อันต่อไป อันต่อไป อันต่อไปก็คือ เอ่อ อะไร มันคืออะไร มันก็คือทรายสีม่วงๆเนี่ยดูดิ นะครับผม มันก็เป็นทรายสีม่วงๆแต่มันยังไม่ไหลเลยใช่ปะ เออ เริ่มมาแล้ว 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 ฤดูมันแบบภัยพิบัติแปรปรวน <laughs> ใช่ใช่ อันนี้มันไม่มีถัง ผมลองได้รู้แล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวจะมาหยุดกันนะ กูไม่อยากให้มันแปรปรวนเยอะ ปั๊บ หยุดเรียบร้อยแล้ว โอเค แค่นี้ก่อน ปั๊บ เรียบร้อย หยุดแล้ว แค่นี้ก็ก็หยุดแล้วนะ ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสึนามิบักเก็ต ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยที่สูงๆ เอาสักกูแหลกเลยอ่ะ ก็คือมันกลางนี่หนาวก็เลยแหลก หรือไม่ก็อะไรวะ ช่างมัน เอ้ย เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่ ผมไม่เอาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรอก ผมจะเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาสึนามิเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วกัน วางเรียบร้อย นี่ โอ้โห มาอย่างเร็ว โอ้โห ผู้ชมมันมาอย่างเร็วเลยผู้ชมครับผมดูดิ แม่งมาโคตรเร็วอะครับ อือหือ มัน มันเหมือนจะท่วมเมืองเลยใช่ปะ มันเหมือนกับน้ำท่วมโลกเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ช่างมันเถอะนะครับผม โอเค อ่า ปล่อยมันไปลามไปเดี๋ยวมันก็ลามไปแล้วเออช่างมาเถอะ โอเคมาดูกันต่อไปกันเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกเกิน อันต่อไปอันต่อไปคือ มันเป็น frozen bucket frozen หิมะหิมะ มันเป็นอะไรหิมะร่วงโรยใช่มันเป็นน้ำแข็งใช่ปะหรืออะไร สึนามิน้ำแข็ง ทำนองนั้น ดูดิมันเป็นน้ำแข็งเลย เดี๋ยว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  ไปสึนามิเนี่ย อันตรายสุดเลยเฮียเอาสักเครื่อง โอ้อันตรายเกิน โอเคนี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปหารีวิวที่อื่นๆกัน อยู่ตรงนี้แม่งโคตรแหลกเกินถ้าสึนามิเป็นอะไรวะเป็น ลาวาใช่ไหม คือใช่ลาวาสึนามิแต่ มันน่าจะบั๊กอะครับใช่ใช่ ดูดิดูมันดูกูเซดี โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะท่วมโลกไปแล้วใช่ไหมอันนี้ ที เอ็น ที ระเบิด แล้วลาวากูหายไปไหน ลาวาหายเยี่ยลาวาหาย โอ้นี่ครับนี่มันก็จะมันก็จะไหลไปตามนี้ไปหมดนะครับผมอันนี้ก็คือ ที เอ็น ที มันคือสึนามิ ที เอ็น ที มันก็ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยมันน่าจะ เขาน่าจะทำอะไรมาแบบไม่รู้ อันนี้ ครับผม ใช่ใช่ อันสุดท้าย Aquatic Bucket Aquatic Bucket ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยโอเค จบคลิปนี้ก็เป็นไงสำหรับคลิปก็วิดีโอของผมก็อาจจะไร้สาระหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ